สอนควายให้ควายเป็นควายอ่ะอันนี้สอนควายให้เป็นควายให้ดูมานี่มานี่ไม่ต้องตีคิดตัวนี้ไม่ต้องตีไม่ต้องตีไม่ต้องตี ไอ้หลามย่าโอ้ไปแล้วลำแล้วลำแล้วเรียบร้อยตายตายโฮงแลกไหมแลกไหมแลกไหมแลกไม่แลกด้วยเขาไปลำมังกรช่วยเพื่อนไม่ต้องโซนไปลำเลยเขาไปลำเลยมังกรอ่ะ หูมึงตึงมะเนี่ยหลามฮะ เพื่อนตีมังกรมึงเห็นไหมน่ะสีซอให้ควายฟังจริง มันเขียนมาซีซอซีซอสมอแกะอะไรมึงเนี่ยฮะมึงจะเล่นเลยมึงเล่นเลยฟอลงฟอเรนเงาไม่ได้ฟอเรน ซีซอระบอกอดูดิว่าผมวิ่งไปรับเลนให้ตลอดมันจะทำยังไงมันจะเดินมากับผมไหมเดี๋ยวกูฟาร์มบูไปจบมึงนะไอ้หลามแล้วมึงเคลียร์คีย์แล้วเดินกับกูนะดูที่เกมนี้มันจะมีประโยชน์กับทีมเปล่าหรือจะไม่มีเหมือนเดิมเนี่ยมึงดูนะเล่นให้มันรู้เรื่องนะหลาม เนี่ยตัวมันแพ้ไอ้บิจานมึงเนี่ยมึงอย่านะมึงอย่านะเออมึงอย่านะเดินเข้าไปมึงโดนนะโดนบิจานนะ เดินเร็วๆตีเร็วๆดิมานี่มานี่ไม่ต้องตีคิดตัวนี้ไม่ต้องตีไม่ต้องตีไม่ต้องตี มึงเดินขึ้นมาเมื่อกี้ช่วยเพื่อนทันเนี่ยมึงรู้ไหมเนี่ยมึงมานี่มึงมานี่มึงมานี่เดินขึ้นไปดิข้างหน้า มีมีโดดป่ะมีโดดเข้าไปป่ะ แปะมันนี่เนี่ยหลามแปะดิ เออ กูมีเกิดกูมีเกิด ตายตายอยู่กูมีเกิดกูมีเกิดทั้งกูได้มังกร กลับไปรีหล่ะไปรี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 เลยวะกลับบ้านไปเลย อุ้ย
You have defeated an enemy. An ally has been defeated. Ultimate. Shut down. Double kill. Triple kill.
ดีนะมีเกิดโอ้โหไม่งั้นสยองเมื่อกี้เนี่ยมีเกิดดี มาพิจารเลยมึงใส่กับเดียวมันเลยกูอยู่กูอยู่ไม่ต้องกลัวแทงคีมาทำไมเนี่ยเอาดิเนี่ยแปะเลยแปะเลย แปะ หนียังไงจะหนียังไงเอามา ต่อเลยหลานต่อต่อ เออแค่นั้นแหละมึงฟิกทำไมเนี่ย มานี่มานี่ มึงเดินมานี่มึงเดินมานี่มึงเดินมานี่เผื่อมีไฟมานี่มานี่มายืนรอก่อนดูแป๊บนึง เห็นไหมหลามเห็นไหมหลาม กลับเลนไปเลยกลับเลนไปเลยไม่บวกแล้วหลามไม่บวกแล้วไม่บวกแล้วกลับไปเลยอันนี้กลับไปเลย เห็นป่ะมึงไปช้าก็เคลียร์คลิปได้เหมือนกันมึงเห็นป่ะจำเป็นไม่ต้องยืนในเลนตลอดเวลา
Bloodbath
มึงรอเคลียร์คลิปเลยเดี๋ยวเสียคลิปหมดเป็นบรรกาศ ไม่ต้องมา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  บนมันแพ้เองนะบนมันแพ้เองไม่มีอะไรหรอกนะ เดินมาหลานเดินขึ้นมาตีกลางเอง
แนวป้องกัน
ตีเลยตีเลย
super creep กำลังถูกส่งออกไป
ไอ้หลานเดินเข้าบูมาดิ แต่มันดิเนี่ยแต่มันดิ
Legendary! An ally has been defeated. Double kill!
เห็นเอลสูยิงมาป่ะ โอ้โหยังแข็ง ไม่ได้เช็คแข็งว่ะพลาดว่ะเนี่ย เคลียร์คีปเสร็จเดินเลยหลามเดินขึ้นไปบนเลย ไปบนเลย
An enemy has
ดูแต่มึงเนี่ยกูไม่ได้ฟาร์มคีปของตัวเองเลยว่ะ ไปบนเลยไปบนเลยไม่ต้องตีแล้วนะเสียเวลาเดินขึ้นไปเลยเออ ปิดได้ปะปิดได้ปะตายนะ
An enemy has been defeated.
แค่นั้นแหละ ไอ้หลามย่าโอ้โหไปแล้วลำแล้วลำแล้วเรียบร้อยตายตายโหงแลกไหมแลกไหมแลกไหมแลกไม่แลกด้วย บวกทำอะไรงงหนึ่งสาม ลองวิชานี่เขาเรียกว่าประลองวิชาฉันเนี้ยมันขี่รถมาแล้วมันขี่รถมารอรับเลยรอรับเลยเดี๋ยวชนให้ เดี๋ยวชนให้เดี๋ยวชนให้ นี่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  มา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 ร่วมไปหน่อย เออ
Has been defeated. Your team has destroyed a tower.
ออกได้ไหมออกได้ไหม ออกไม่ได้ก็บวกแค่นั้นแหละเออ
You
ไอ้หลามไปดิเออมึงไปดิเออเพื่อนบวกทำไงทำยังไงเพื่อนบวกทำยังไงเอาไหมเอาไหม
An ally has been defeated. You have defeated an enemy.
ดันคีปดันคีปไปหลามดันคีป ดันคีปแล้วไปลำมังกรเลยไปลำมังกรไป ไม่ต้องไปตีคีปเล็กนะเสียเวลาไปลำมังกรไปเขาไปลำมังกรช่วยเพื่อนไม่ต้องโซนไปลำเลยเขาไปลำเลยมังกรน่ะ หูมึงตึงมะเนี่ยหลามฮะ เพื่อนตีมังกรมึงเห็นไหมน่ะเอ้า เอ้าเออโอเคไม่ต้องตีทั้งนั้นนะเรื่องของมึง ทันเมื่อกี้เนี้ยลำตั้งแต่แรกอะทันไม่แวะตีแวะนู่นแวะนี่อะทัน ไปเอออ๋อเพื่อนหน่อยเออแค่นั้นแหละ
Enemy has been defeated.
อ่ะเห็นไหมแค่เนี้ย อ๋อแค่เนี้ยยากไหมหลาม มันวาร์ปอยู่อ่ะเอาไงดีวะ สวย สวยเออตีไปสวย ดีแล้ววิ่งมาที่กูเนี่ยหลามวิ่งมานี่ เนี่ยแวะเอาเงินก็ได้เนี่ยหลามอยากถ้าจนเนี่ย แวะหาเงินก็ได้หลาม มานี่มานี่มานี่กูพาเล่นบนมึงตามมานี่ ไปรอดักตรงเลสไปรอดักตรงเลสไปยืนรองเลสเออเขาไปลองเลสนั่นแหละ แทงได้นะหลามแทงได้นะ มาหมดมาหมด ตายห่าไปกูหนีละบ๊ายบาย อีโมชั่นเลย เอ้ามาไงเนี่ยโอ้โหไอตัวนี้ทะลึ่งนะ เป็นใครมึงเป็นใคร ขอกัดทีเดียวพอกัดทีเดียวพอไอตัวเนี้ยขอทีเดียวพอไม่ขอเยอะทีเดียวพอไอตัวเนี้ย นี่หลานอย่าไปตาย เออตายสวยอยู่แรกเดียวสู่ได้ ไม่แย่ไม่แย่เนี่ยมึงอ้อกับเพื่อนเนี่ยเห็นป่ะกูก็ทำเวฟให้มึงได้ใช่ไหม ถูกไหมมึงกลัวอะไรวะเนี่ยมึงอ้อได้นี่ อันนี้โยนแล้วเนี่ยโยนแล้วอันนี้โยนแล้วโยนแล้วอันนี้โยนแล้วทำอะไรเนี่ยมึงด่าเลยเนี่ยเพื่อนเพื่อนเราโยนมึงด่าดิหล่ะมึงด่าดิหล่ะมึงพิมพ์ด่าดิเร็วๆสุดยอดอะไรมึงบอกให้มึงด่ามึงเปิดไมค์มาด่าเดี๋ยวนี้บอกมึงโยนอะไรวะพูดอย่างเงี้ยไอ้หลานไปเร็ว วิ วิสยองขวัญกู เรียบร้อยกูโยนคืนกูคราวนี้โยนบ้างกูอะ เดี๋ยวเราดอกไปคราวนี้กูเอาบ้าง สบายดีสหายกันแค่นั้นแหละ โยนไหมอ่ะนี่ โยนไหมอ่ะไอ้หลามทีชนแล้วนะบนน่ะทีนี้พอไม่ดันเลนก็ไม่ดันเลยคราวนี้บวกอย่างเดียวเลยชีวิตนี้ตอนแรกไม่อยากออทีมาออเอ้าแล้วตัดบูอีกทีมกูโอ้โหแต่ละคนสุดยอดมึงมาดิเร็วๆช่วยเพื่อนดิหลาม โอ้โหเอาดิหลามเอาดิเอาดิเอาให้หมดดิเอาให้หมดดิเฮ้ยเอาดิตามไปตามไปไปลำต่อ โอเคลำบากแล้วมึงทีเนี้ยมึงอะลำบากแล้ว
An enemy has been defeated. Double kill.
เฮ้ยเราชน
You have been defeated.
มึงเห็นไหมคราวนี้มึง assist เยอะป่ะสิบสามนาทีมึงมี assist กี่ตัวแล้วสิบสามตัวแล้วเนี่ยดันอีก wave หนึ่งข้างล่างอะไปดันไปดันยืนทำอะไรไปมานี่มานี่มานี่มาโซนตรงนี้เอ้าไปทำตรงนั้นน่ะไปทำอะไร มึงดักเลยมึงดักเลยเออมึงดักนั่นแหละ รอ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 ถ้าไม่ไหวก็ออกไม่ต้องเล่นเอาดิเอาดิ เอาดิ เออเอาดิลำดิเออลำลำลำเอากูโดนเกี่ยวอยู่หลังกูโดนเกี่ยวอยู่ไม่เห็น เอามันก่อนเอามันก่อน เฮ้ยไม่ดูตัวเองดูแต่มึง สวยสวยสวย นี่นี่นี่คีล่า วิ ไปเล่นตรงหน้าคลองไปหรอไป กูทำเวฟล่างเอง โอ้ยตายว่ะเฮ้ยโยนอีกแล้วกูหลามลำแม่งเลยลำแม่งเลยมันคนเดียวลำให้ตายลำให้ตายลำให้ตายคนเดียวคนเดียวมันหนีมึงไม่ได้มันหนีมึงไม่ได้ลำไปลำไปพอละพอละพอละตายอีกเหรอ สวยสวย ยี่สิบแล้วค่าเพิ่งเห็น score kill ตัวเอง เกมนี้มึงมีประโยชน์นะมึงรู้ป่ะมึงทำประโยชน์นะตอนเนี้ยรู้ป่ะ เลิกเลิกตี creep เล็ก creep ป่าแล้วเนี่ยเห็นป่ะประโยชน์มันก็เกิดแล้วเนี่ยหลามน่ะเห็นป่ะ
Has been defeated.
ช่วยเพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนหน่อย อ้าวโดดมั่วเนี่ยโดดมั่วแล้ว
An ally has been defeated. Ultimate.
ดีบ้าง
Double kill. Double kill.
เออ ตอนนี้คะแนนไม่หรอกไอ้หลามาเชื่อดิมันมันอยู่ทุกไฟเลยเนี่ยมันมาตลอดเลยมันเล่นไม่เหมือนเดิมแล้วเนี่ยดูคะแนนมึงคะแนนหน้าสิบอะเห็นป่ะ เนี่ย มันจะไม่แตกพวกแล้วคราวนี้การเล่นของไอ้หลามอะเห็นไหมคะแนนมันจะสิบหมดเลยเห็นไหมผมจะเทียบ stat ก่อนหน้านะที่มันเล่นนะแต่ละตานะที่เล่นกับผมนะดูนะ เนี่ย สิบสี่ kill แม่ง assist หนึ่งฆ่าหนึ่งเนี่ยสองตัวนี่คือไม่มีประโยชน์เลยนะเกมนี้ประโยชน์ไม่มีเลยหาไม่เจอเลยเห็นปะไม่มีประโยชน์อันเนี้ยแทงก็ไม่ได้แทงให้เกมนี้ ห้าจุดสอง เนี่ย ใช่ไหมมัวแต่แยกดันเนี่ยอันเนี้ยดูก็รู้แล้วคุณเทียบประวัติมันได้เลยดูแต่ละตาที่มันเล่นกับดิวเนี่ยผมสิบสี่คะแนนแม่งเจ็ดอย่างเงี้ยทุกคนเห็นใช่ไหมครับว่ามันต่างไหมเกมเมื่อกี้กับอันเทียบอันนี้เลยเนี่ยเมื่อวานนี้อันเนี้ยเจ็ดผมสิบสี่มันคือครึ่งครึ่งเลยผมดูดิอันนี้อ่ะ เห็นไหมมันคะแนนมันจะฉีกออกไปคนเดียวตลอดเลยไม่รู้มันเป็นอะไรก็ไม่รู้นะหลามอ่ะเนี่ย เจ็ดคะแนนอีกแล้วผมสิบสี่คะแนนอีกแล้ว มันจะ feel นี้เลยไอ้หลามอ่ะนี่คือหลามอันนี้คือดีขึ้นแล้วตามเมื่อกี้คือดีขึ้นเยอะ